สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เขาคนที่เรานึกถึงณเวลานี้ตอนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ ไม่ว่าคุณจะมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะ พลังงานนี้ก็จะเป็นของคุณณตอนนั้นเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณนึกถึง คลิปนี้นะคะสามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีทุกคนเลยนะคะ ที่คุณมีเขาในใจเขาให้นึกถึงพลังงานนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ โอ้โห ดูสิคะทุกคน โอ้ใบแรกก็ดีมากๆแล้วนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ใบแรกก็เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ความรัก ความรักความปรารถนาดี ความรักที่บริสุทธิ์ ความจริงใจ ความรู้สึกที่มันมากมายที่มันล้นเอ่อที่เขามีให้กับคุณนะคะ ไม่รู้จะเปรียบอย่างไรนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นความรู้สึกที่แบบบริสุทธิ์มากๆนะคะ ดอกบัวสีขาวนะ คุณคือโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเขาอะ ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คือยังไงเขาก็จับคุณไว้แน่นเลย หมายถึงว่า เขารักคุณมาก คุณมีค่าสำหรับเขามากนะคะ มีผลต่อใจเขา เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณไปไหนอย่างแน่นอนนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ เขาสนใจคุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาอะคิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่เรื่องราว ของคุณอะไรประมาณนี้ ใจจดใจจ่อนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนสำคัญ แล้วก็เขาแคร์คุณมากๆ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เขาชอบคุณมาก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เนาะ คุณอาจจะทำให้เขาแบบ ขึ้น The Tower กับ5ถ้วยนะคะ ขอดูซิ โอ้ The Sun โอเค เป็นไปได้2กรณีนะคะ ก็คือคนคนนี้ถ้าเขาเคยจบกับความสัมพันธ์เก่าๆมาแล้วเนี่ย คุณทำให้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ จุดประกายเขาทำให้เขาอยากที่จะรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ คุณคือคนที่ใช่นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่เขาปรารถนาที่จะได้ครอบครองคุณนั่นเอง เหมือนเขาตกหลุมรักคุณนะคะเนี่ยไพ่สองใบเนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สดใสนะคะ เหมือนกับว่าคุณเข้ามาแล้วทำให้เขาเนี่ย มีชีวิตชีวา อยากจะมีความรักกลับไปเป็น14อีกครั้งอะไรประมาณนี้เลยเนาะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย แต่ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย ในลักษณะที่ เป็นคนเก่าเนาะในกรณีที่เป็นคนเก่าเขาก็ยังรักคุณนะคะแล้วก็ยังปรารถนาที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ เขาเสียใจเขารู้สึกผิด ตอนนี้พลังงานของเขาก็คือเขารู้สึกพังรู้สึก แย่มากๆไม่เหลืออะไรเลยในการที่แบบไม่มีคุณนะคะหมดสิ้นทุกอย่างนะคะ เจ็ดดาบ The Moon ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะ สองถ้วยมีไพ่ความรักขึ้นมาด้วยถ้าเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย คนคนนี้เขาอยากที่จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ คือเขาไม่รู้ว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เขารู้ว่าเขาทำผิดไปแล้วนะคะเขาเสียใจแล้วก็เขาไม่แน่ใจว่าคุณจะยัง รับไมตรีจากเขาอยู่หรือเปล่าหรือคุณยังรักเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยคือเขารู้ดีนะคะว่าการที่ไม่มีคุณเนี่ย คือเขารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้นะต้องบอกว่าอยู่ไม่ได้เลย เขาอยากเข้าหาคุณค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังคิดฟุ้งต่างๆนานานะคะการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขา เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อได้นะอันนี้ในกรณีคนเก่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เจ็บหนักมานะคะในเรื่องของความรัก หนักเลยแล้วก็มีกำแพงนะมีกำแพงที่จะ ไม่ให้ใครเข้ามาในใจเขาได้ง่ายๆคนคนนี้ เขาเป็นคนที่กังวลใจนะคะรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักอะไรประมาณนี้เลยแต่ว่าตัวคุณเนี่ยค่ะ ทำให้เขารู้สึกที่ อยากจะรัก คุณอยากทำให้เขาคุณทำให้เขาอยากที่จะรักหรือมีความรักขึ้นมา คุณทำให้เขามีความปรารถนาที่จะ คาดหวังในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักดูสิคะเนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับความรัก หรือเขามองว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามก็เพราะคุณเนี่ยแหละค่ะ เขาเจ็บหนักมาจริงๆนะคะคนคนนี้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เจ็บหนักในเรื่องของความรักนะคะพลังงานอาจจะสลับกันได้ คือนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงที่สูง เขารู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรักแต่พอมาเจอคุณนะคะ โอ้โหคุณทำให้เขาอะ ไม่กลัวที่จะรักเนาะเขาอาจจะกังวลน่ะ แต่เขาก็รู้สึกว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้เลยนะคะคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร เจอกันสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะงานบุญอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะเครื่องมือสื่อสารนะ คือนกมองว่าคนคนนี้ คุณอาจจะดึงดูดเขานะขึ้น The Magician คืออะไรคะ เขาเหมือนกับว่าพอมาเจอคุณน่ะ เขาพร้อมที่จะรัก ต้องบอกอย่างนี้เลยนะพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรัก ก่อนหน้านี้ อาจจะด้วยความที่ไม่ได้เจอคนที่ใช่ไงนกมองว่าเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคือมันไม่ได้รู้สึกที่อยากจะเปิดใจอะนะแต่พอมาเจอคุณอะ เหมือนเขาก็รู้สึกที่จะ อยากจะมีความรักที่จริงจังอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยนกบอกเลยนะคนคนนี้ เขายังไม่ยอมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป นกมองว่าเขายังคิดถึงคุณแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนเขาก็จะพยายามให้ได้นะคะเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้คืน เนาะในกรณีที่คุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะแต่ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงแล้วคุณก็ ถามถึงคนใหม่ได้เลยนะคะเนาะคนปัจจุบันได้เลยแต่ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะอยากได้รับโอกาสจากคุณอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ อยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนนะคะอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมาค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนกมองว่าคนคนนี้ ไม่คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วแหละนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ คบคนอื่นๆมาเขาก็อาจจะไม่ได้คิดที่จะแบบ ชัดเจนกับใครนะคะหรือเขาไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ในอดีตของเขา ซึ่งพอมาเจอคุณเขารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะรัก เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อยากจะมีคู่ชีวิต อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะโอ้โหคนคนนี้เปิดใจยากมากๆนะคะแต่พอมาเจอคุณ เป็นไพ่พลังงานที่เขาใจอ่อนคุณทำให้เขาอะ ทำลายกำแพงหัวใจของตัวเองลงมาเองเลยนะคะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่เขาอะแบบอยากจะรักเอง เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็เอ่อล้นนะคะมาในใจของเขาเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกเห็นถึงกำแพงของเขาเนี่ยนะที่มันลดน้อยลงทุกวันทุกวันนะคะหรือว่ามันพังไปแล้วตั้งแต่ที่มาเจอคุณนะคะกำแพงหัวใจของเขาที่เขาก่อไว้นะ เขาอะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่คนที่เขาอยากจะแต่งงาน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ตั้งแต่ที่จบความสัมพันธ์เก่าๆไป นกรู้สึกว่าเขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ได้รู้สึก ที่จะอยากรักใครหรือปลอดภัยที่จะรักอะไรประมาณเนี้ย แต่พอมาเจอคุณอะนกมองว่า พลังงานของเนื้อคู่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะสี่ไม้หนึ่งเหรียญนะคะ Justice หรือว่าไพ่สังฆราชเนี่ย เหมือนมันเป็น แรงดึงดูดที่คุณและเขาอะ ดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยนะคะเนาะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย พร้อมที่จะรัก รู้สึกปลอดภัยที่จะรักอะไรประมาณนี้เขาอยากชัดเจนค่ะอยากชัดเจนกับคุณนะคะอยากแต่งงานกับคุณนั่นเอง คุณคือความรักที่เขาปรารถนาที่จะได้เจอ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนเข้ามานะแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครจะใช่เท่าคุณเลยเนาะ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่พอมาเจอคุณอะ โอ้โหใช่เลยนะคะคือคนที่ปรารถนาที่จะได้เจอ คนที่เขาเฝ้ารอมานานอะไรประมาณนี้ นกมองว่าคนคนนี้ เขาถูกใจคุณตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วล่ะ Queen of Swords นะคะบางท่านบางคนเนี่ย เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยเนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าเปิดใจยากด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มาเจอกัน เนาะมาเจอกันแล้วก็รู้สึกหวั่นไหวต่อกันและกันรู้สึกถึงแรงดึงดูดรู้สึกถึง พลังงานดีๆนะคะที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมากเลยอะค่ะ คู่สร้างคู่สมนะคะหรือคนที่แบบมีตัวตนลักษณะคล้ายๆกัน นกว่าคุณและเขาเนี่ยถ้าไม่รู้สึกว่าใช่จริงๆหรือชอบจริงๆนะคะคุณก็คงไม่เปิดใจเหมือนกันเนาะเพื่อนๆของเรา10ถ้วยพร้อมที่จะรักพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ คุณคือความหวังครั้งใหม่ของเขานะคะคุณเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกของเขาที่เขาไม่คิดที่จะ มีความรักหรือเปิดใจให้กับใครแต่คุณเข้ามาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนในความรู้สึกหรือหัวใจของเขานะคะ อาจจะทำให้เสียงหัวใจของเขาเนี่ยมันชัดมากขึ้นว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนเขาได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัวในเรื่องของความรัก หรือว่าในอดีตของเขาสิ่งที่เขาเคยเจอมาเนาะคุณทำให้เขาอะปลดปล่อยอารมณ์แบบนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ เปิดใจให้กับความสัมพันธ์นี้ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอจริงๆนะคะคนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะบางท่านบางคนคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เป็นไปได้นะคะในบางท่านบางคนเนี่ยคือ ถ้าคุณเจอคนใหม่ๆคนนี้ไปแล้วเนี่ย อาจจะไม่รับพลังงานเก่าๆแล้วนะ จริง ไม่รับแล้วเหมือนกับว่าเราอาจจะเจอคนที่ใช่ไปแล้วเช่นกันนะคะ แต่ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะเลือกใครเพราะว่า ถ้าคุณมีคนเก่าแล้วคุณก็เจอคนใหม่ด้วยเนี่ย อันนี้ก็ต้องตัดสินใจนะคะว่าความรักครั้งไหนที่คุณรู้สึกว่าเป็นความรักที่คุณปรารถนา บางคนก็คือไม่กลับไปแล้วนะคะกับความสัมพันธ์เก่าๆอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรักเนาะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาอยากมาเจอคุณด้วยนะคะเนี่ยถ้าอยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาก็ได้นะคะคนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนะคนคนนี้ รู้สึกยังไงเขาหวงแหนคุณมากๆนะคะหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาหลงเสน่ห์คุณนะคนคนนี้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่าค้นหา น่าสนใจสำหรับเขาเขาส่องคุณตลอดเลยนะคะเนี่ยถ้าคุณอยู่ไกลกันแต่ว่ายังมีโซเชียลของกันและกันอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะส่องคุณหนักมากๆคนคนนี้The Chariot คนทางไกล ทุ่มเทนะคะอยากจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาได้สมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยอาจจะต้อง รออะไรบางอย่างด้วยนะขึ้นไพ่ The Hangman เนี่ยเหมือนเป็นการรอเวลาที่จะทำอะไรบางอย่างซึ่งบางคนก็ ทำยังไม่ได้ตอนนี้อาจจะเป็นการเดินทางนะคะหรือว่า เป็นการ มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณและเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดึงดูดซึ่งกันและกันมากนะขึ้นไพ่ The Lover เนี่ย คนคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่คุณได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ จะอ่านแบบอื่นไม่ได้เลยนะทุกคนนะ เขาตกหลุมรักคุณมากๆ หลงเสน่ห์คุณนะคะ หรืออาจจะต่างคนต่างรักต่างคนต่างหลงซึ่งกันและกันก็ได้นะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาได้ด้วยเนาะ แปดไม้ค่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากเดินทางมาเจอแล้วนะคะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา แล้วเขาก็มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณเนาะ เขารอเวลาดูสิคะ ถ้าอยู่ไกลกันคุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ เขาคิดเขาวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ มีไพ่ครอบครัว หรือไพ่ของการสร้างครอบครัว ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันขึ้นมาด้วย เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ คือเขาไม่เปิดใจให้กับใครเลย เพราะเขาติดอยู่กับคุณแค่คนเดียวอะขึ้นแปดดาบอะ ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลย คนคนนี้ เขาไม่สนใจใครเลย คนที่จะเข้ามานะ เพราะเขาก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์ The Fool อยากเดินทางมาหาแล้วนะคะ อยากเดินทางมาแล้ว เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขึ้นสามดาบ เขาคิดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์นะเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยค่ะ ถ้าเขามีตัวเลือกนะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่า คือคนเราอ่ะ ก่อนที่จะมาเจอกัน เขาก็น่าจะแบบมีคนอื่นนะ ในบางท่านบางคนคือก็อาจจะคุยกับคนอื่นมาก่อนที่จะคุยกับเรา แต่หลังจากที่มาเจอคุณอะค่ะ เขาก็จะรู้สึกได้เลยว่า ในบรรดาที่คนที่เขาคุยอยู่เนี่ย คุณนี่แหละคือคนที่เขาอะปรารถนาที่จะรักแล้วก็คาดหวังกับคุณมากๆเลย ขึ้นสามดาบอีกแล้วนะคะ คนคนนี้ เคยถูกทำร้ายจิตใจมานะ อาจจะแบบถูกคบซ้อนนะคะ หรือว่า เป็นช้อยเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ได้นะ เขาเจ็บหนักมาในเรื่องของความรัก แต่คุณนะคะทำให้เขาอะรู้สึกแบบใจฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ คุณทำให้เขารู้สึกแบบว่า โอ้โห ลอย <laughs> ลอย ลอยคือยังไง แบบว่าบางทีนึกถึงคุณแล้วมันก็แบบ รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อยู่ในห้วงอารมณ์ของความรักเนาะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาจะปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่มีการที่จะ ทำให้คุณเสียใจหรือเสียความรู้สึกอะไรนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยเจ็บมาเขารู้นะคะ ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหน แต่พอเขามารักคุณมาเจอคุณเนี่ย เขาก็ไม่อยากที่จะทำร้ายคุณ เขาจะปิดทุกช่องทางนะคะ ที่มันจะเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ เขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณด้วยนะคะเนี่ยถ้าเขามีช้อยมีตัวเลือกเขาก็คงต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อที่จะ ไม่ให้คุณรู้สึกไม่ดีในความสัมพันธ์ ไม่ให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่ากังวลใจใดๆกับเขานะคะ โอ้โห คนคนนี้นะคะ คลั่งรักแล้วนะคะ คลั่งรักคุณมาก เขาพึงพอใจคุณมากๆอะคนคนนี้ คุณเจ้าเสน่ห์นะคะ The Wheel of Fortune คุณคือโชคชะตาพรหมลิขิตของเขา คือนกมองว่าคนคนนี้มีการคิดวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณอย่างแน่นอนว่าถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมเขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันกับคุณอะไรประมาณนี้เลยนะคะพอขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นะ โอเค คนเก่าๆเป็นไปได้นะ ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันอาจจะมีโอกาสได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้กันได้ด้วย ในลักษณะที่เป็น เนื้อคู่กันเนาะ แต่ในกรณีที่แบบไปต่อกันไม่ได้จริงๆนกก็มองว่าเพื่อนๆของเรานั่นแหละนะคะ ที่จะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม แต่ถ้าเป็นเนื้อคู่กันยังไงอะ ความรักของคุณและเขาก็ดึงดูดซึ่งกันและกันนะ ก็ทำให้คุณอาจจะไม่ได้เลือกใคร แต่คุณเลือกที่จะเลือกเขาคนนี้นะคะ คนเก่าของคุณก็ได้นะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่กลับมาก็ค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็ชัดเจนมากๆในความสัมพันธ์เช่นกัน แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่อ่ะนกมองว่า เพื่อนๆของเราก็น่าจะ ตัดสินใจนะคะ ที่จะ ให้อภัยแต่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นั้นก็ได้ เพราะคุณเลือกที่จะเดินหน้าต่อเลือกที่จะ move on เพราะคุณเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความรักที่ดี หรือคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่นี้แล้ว แล้วทำให้คุณแบบ ปฏิเสธคนเก่าที่กลับเข้ามาก็ได้นะ เพราะคุณก็ รู้สึกได้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ไหนอ่ะ มันดีกับคุณอะไรประมาณนี้ คือเรามองเห็นนะคะ มองเห็นภาพ แล้วก็สัมผัสได้ว่าคนนี้แสดงออกกับเรายังไง ดูแลเรายังไงนะคะ กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆของเราบ้าง สิ่งที่ โอ้โห1เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ โอ้โห2ถ้วยขึ้นมายืนยันอีกแล้วนะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ความรักครั้งใหม่ คุณอาจจะได้เริ่มต้นแล้วด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ คุ้มค่ากับการรอคอย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็อาจจะมีความยากลำบากอยู่ในนั้นแหละนะคะ ขึ้น6ดาบ แต่ในเมื่อคุณและเขาไม่ปล่อยมือกันนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ดี อย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่สังฆราชกับ2ถ้วยค่ะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ ความรักที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน คนที่ศีลเสมอกันมาแล้วนะคะ คนคนนี้ถึงขั้นได้มั่นหมายแต่งงานกัน ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนั่นเองนะ3ถ้วยนะคะ ข่าวดีเรื่องน่ายินดีจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้กับความรักของคุณ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ขึ้นมาด้วยนะ ไพ่บอกว่า คุณจะมีสถานการณ์ให้ต้องเลือกเกิดขึ้น อาจจะเป็นสถานการณ์ของคนเก่าก็กลับมาในวันที่คุณก็มีคนใหม่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณก็จะต้องมีเหตุการณ์ให้เลือกให้ตัดสินใจ ไพ่บอกว่าคุณอย่าไปเลือกคนที่เคยทำให้คุณเจ็บนะคะ เจ็บเราต้องจำเนาะ หรือว่าไพ่บอกว่าคู่บุญคู่บารมีของคุณจะดึงดูดคุณเองนะก็ลองดูนะคะว่าในลักษณะที่คุณมีทั้งคนเก่าคนใหม่เนี่ย พลังงานไหนคนไหนนะคะ ที่เขาทำให้คุณรู้สึกถึงความจริงจังจริงใจที่เขามอบให้กับคุณ ความรู้สึกปลอดภัยที่จะรักอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็อยู่ที่เรานั่นแหละที่เราจะตัดสินใจเพราะเราสัมผัสได้ คนที่รู้ดีก็คือตัวของเพื่อนๆเองนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้เนาะ ซึ่งนกมองว่าเพื่อนๆของเรานะคะ ก็จะมีการตัดสินใจที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วนะ นี่ไง1ดาบ การตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ 4ไม้ก็คือคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำ คุณจะเลือกเนื้อคู่ของคุณ คุณจะเลือกความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจน คุณจะเลือกความสัมพันธ์ที่ใช่สำหรับตัวคุณมากที่สุด ดีงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีงาม ความรักที่สุขสมหวังกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนรับเอาพลังงานที่ดีจากหน้าไพ่กลับไป แล้วก็ดึงดูดรักแท้กันไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ